โอ๊ยไอ้บ้าเอ้ย จอดรถไม่ดูเลยว่าคนเขาจะไปได้ไหม หูหนวกหรือไง
นี่คุณครับ ผมว่าคุณเลื่อนรถไปข้างหน้าหน่อยนะ รถข้างหลังติดอยู่คุณไม่เห็นหรือไง
ถ้าคุณอยากให้ฉันรีบไปอ่ะ ก็เอาผลไม้ในมือคุณมาให้ฉันสิ
เท่าไหร่ครับ
มึงบีบอะไรนักหนาวะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่มึง เฮ้ยเปิดประตูดิวะ มึงมีปัญหาอะไรวะ แน่จริงมึงลงมาดิเฮ้ยเปิดประตูออกมา ไม่ใช่ว่าใช้เสียงแต่เรียกร้องความสนใจแบบนี้นะเว้ยมึงมาแหกตาดูว่ารถไปได้ไหม ลงมาดิ
นี่คุณไม่เห็นหรือไงว่ารถไปไม่ได้เนี่ยอยากจะจอดยังไงก็จอดเหรอฉันจะถอยก็ถอยไม่ได้รถข้างหลังก็ต่ออยู่แบบเนี้ยแค่คุณเลื่อนรถไปอ่ะก็สิ้นเรื่องละ
กูไม่ไป กูก็เสียภาษีแบบมึงนี่แหละ ทางอ่ะมันเลี่ยงได้ทำไมไม่เลี่ยงวะมึงเพิ่งขับรถเป็นหรือไงฮะ ไอ้บ้าเอ้ย
มึงอ่ะต้องเลื่อนรถไปไม่ใช่มาจอดขวางแบบนี้ถ้าอยากซื้อผลไม้นะก็หาที่จอดให้เรียบร้อยแล้วเดินมาซื้อ มาอ้างเสียภาษีกูก็เสียเหมือนมึงนั่นแหละ
มึงปากดีใช่ไหม มึงลงมา มึงรีบลงมาดิ กูบอกให้มึงเปิดไง มึงไม่เปิดใช่ไหมมึงรอแป๊บนึง กูบอกให้มึงเปิดไง ถ้าเกิดไม่เปิดกูจะทุบนะเว้ย
มีอะไรกันเหรอคะ
แล้วมึงเสือกอะไรฮะ หรือว่ามึงอยากมีเรื่องกับกู ก็อันนี้บอกว่ากูอะจอดรถขวางทางมัน มึงแหกตาดูสิว่ารถผ่านไปได้ไหมฮะกูถามมึงไปได้ไหมรถอะ
คุณผิดก็ควรจะยอมรับผิดสินี่มันถนนสาธารณะนะคุณควรจะแบ่งกันใช้ไม่ใช่มาจอดขวางแบบนี้
ใบขับขี่มึงอะซื้อมาหรือเปล่า ฮะทางกว้างขนาดนี้ทำไมไปไม่ได้วะไอ้ปัญญาอ่อนเอ้ย
เออขอโทษด้วยนะคะคุณพี่คือว่าหนูเนี่ยเพิ่งได้ใบขับขี่มาใหม่ก็เลยยังขับรถไม่ค่อยแข็งนะคะ ทางขนาดนี้ถ้าเป็นคุณพี่เนี่ยหนูมั่นใจว่าคุณพี่คงไปได้ แต่ถ้าจะให้หนูเบี่ยงรถคันข้างหน้าแล้วก็โค้งไประยะโค้งมันน่าจะไม่พออะค่ะ
แล้วมึงจะโวยวายทำไมฮะ ขอโทษกูสักคำก็ไม่มีทางที่รู้ว่าผิดสถานที่แบบเนี้ยเขาห้ามใช้แต่ถ้าเกิดมีตำรวจนะมึงเจอใบสั่งแน่
เออดูเหมือนว่าภรรยาคุณพี่จะซื้อผลไม้เสร็จแล้วนะคะ ยังไงก็ขอโทษแทนคุณผู้หญิงคนนี้ด้วยนะคะ คือเธอน่าจะเหมือนกับดิฉันนะคะ ยังขับรถไม่ค่อยแข็ง
เออ
ขอโทษด้วยค่ะ
พี่ไปขอโทษมันทำไมคะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองให้มันจบๆไป แยกย้ายกันกลับได้ละ
ใครจอดรถแบบนี้วะ โคตรปัญญาอ่อนเลยวะ เป็นเจ้าของถนนแล้วไงวะ
โอ๊ย คนก็ยิ่งรีบๆกันอยู่ ไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างเลย คนสมัยนี้มันมักง่ายจริงๆเลย แล้วไอ้ร้านนี้ก็เหมือนกัน มันจะขายดีเลยกันนักหนาเนี่ย คนเต็มร้านตลอดเลย อารมณ์เสียจริง
รถใครวะ
รถหนูเองค่ะ
ถนนเนี่ยพ่อมึงเป็นคนสร้างมาเหรอฮะ จอดเต็มแบบเนี้ย "หมาที่ไหนมันจะผ่านได้วะ
ก็คงมีแต่หมาเท่านั้นแหละค่ะที่จะผ่านไปได้ แต่หนูว่าคนขับรถเก่งๆแบบพี่เนี่ยยังไงก็ผ่านได้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าหนูเนี่ยเพิ่งสอบใบขับขี่มาใหม่ ยังขับรถไม่ค่อยแข็ง ก็เลยต้องจอดแบบนั้นนะคะ
นี่มึงว่ากูเป็นหมาเหรอฮะ
ก็พี่เป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอคะว่ามีแต่หมาเท่านั้นที่ผ่านไปได้ แต่ว่าแถวเนี้ยหนูก็เห็นมีแต่พี่นี่แหละค่ะ ที่เป็นหมาที่เก่งที่สุด พี่ดูสิคะ ทางกว้างขนาดนั้นอะ ยังไงหมาแบบพี่อะก็ผ่านได้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มึงคือคนที่หน้าร้านผลไม้ใช่ไหม มึงตามมาหากู มึงอยากมีเรื่องกับกูใช่ไหม มึงมากับเพื่อน คิดว่ากูไม่กล้าเหรอ ได้ เดี๋ยวกูจัดเรื่องให้มึงเองรอแป๊บ ได้
พี่คิวระวัง
ไหน มีใครเป็นพยานไหม
ตื่นได้สักทีนะมึง นึกว่าจะต้องเผาซะละ
ปากดีมากเลยนิ่ม ว่าแต่เรากลับมาได้ไงวะ
เทวดาพามาส่งมั้ง เสียท่าให้มันซะได้ อายเข้าไปทั่ว ท่าดีทีเหลวจริงๆเลย
หุบปากไปเลยนิ่ม ที่กูจอดรถขวางทางคนอื่นอ่ะ ก็เพราะมึงอยากซื้อผลไม้ราคาถูกไม่ใช่เหรอฮะ และตอนขากลับอ่ะมึงก็บ่นว่าอยากกินกะเพราเนื้อ ของอิชบามันอ่ะร้านอิชบามันอ่ะก็เพราะมันได้เยอะ ทั้งหมดเป็นเพราะมึงนี่แหละ
เอ้า มันจะเป็นเพราะกูได้ไง ก็มึงเป็นคนขับรถ มาโทษกูได้ยังไงล่ะ และอีกอย่างอ่ะ ที่กูอยากได้ของราคาถูกแล้วก็ดีแบบนั้นอ่ะ ก็เพราะว่ากูต้องประหยัดเงินช่วยมึงไง
เออ แล้ว มันเป็นใครวะ กูจะไปเอาเรื่องมัน
กูไม่รู้ ไม่มีหมาตัวไหนเป็นพยานให้มึงสักคนน่ะ จะไปเอาเรื่องกับผีที่ไหนได้ล่ะ คิว คิว
อะไรพี่ผมกำลังทำคลิปอยู่เวลาผมเป็นเงินเป็นทองแล้วพี่
นี่มันแย่แล้ว
แย่เลยฮะนี่มาผมให้ไปซื้อส้มตำที่หน้าปากซอย
มันโดนรถชน
ฮะรถชนเหรอพี่
เออเร็วๆ
ขอทางหน่อยมีคนเจ็บอ่ะขอทางหน่อยดิ ไอ้บ้าเอ้ย กูรีบอ่ะมึงจะมาขวางทางรถกูทำไมวะ เชี่ยนี่ กูรีบอ่ะมึงจะออกมาทำไมวะขับรถอ่ะ
แล้วไงวะ กูไม่รีบอ่ะ
กูบอกให้มึงหลบไปไงเมียกูบาดเจ็บมึงไม่รู้อ่ะฮะ
ถ้ามึงคุยกับกูดีๆ บางทีกูอาจจะหลบทางให้มึงก็ได้
มึงอยากให้กูคุยดีกับมึงใช่ไหม
มึงมาดิ
เออ พี่ครับ ผมขอโทษครับพี่ พอดีว่าเมียผมมาบาดเจ็บหนักอะครับ ขอโทษนะพี่
เออก็แค่นั้นแหละ กูนึกว่าจะแน่
นิ่มยังดีนะที่มึงอะรอดมาได้ เออ วันที่คิวอะไปส่งมึงที่โรงพยาบาลนะ มีคนเห็นว่าคิวอะมันเกือบมีเรื่องกับนักเลงแถวนั้นเลยนะ ก็เพราะมันอะจอดรถขวางหน้าผัวมึงไง
หนูคงเดินไม่ได้แล้วอะพี่
ไม่มีใครอะออกมาเป็นพยานให้มึงเลยสักคน ทั้งๆที่วันเกิดเหตุนะ มีคนเห็นตั้งหลายคน เฮ้ย ชาวบ้านแถวนี้นะ คงเกลียดมึงสองผัวเมียแน่ๆเลยอะ ที่ชอบทำตัวอวดเป็นคนดัง ทำอะไรนะ ไม่เคยเห็นหัวใคร พูดจาก็ไม่เคยให้เกียรติใครเลย พูดจาก็ไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคนอื่น เฮ้ย
มันก็คงจะจริงอะพี่ ไม่มีใครยอมช่วยเหลือพวกฉันเลยสักคน มีแต่คนคอยซ้ำเติม สงสัยต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ
จะย้ายไปอยู่ที่ไหนอะ ถ้ายังเป็นนิสัยแบบนี้ก็ไม่มีใครหรอกอยากจะคบกับพวกมึง พวกมึงสองผัวเมียต้องปรับปรุงตัว เข้าใจไหม เอาน่ะ สู้ๆ รักษาตัวเองให้หายก่อน อย่าคิดมาก